คนนี้นะ
นะครับ
นี่เป็นเจ้าหน้าที่
ครับเอาเลยครับ
ปั๊มจะเลย
ปั๊มจากต้นนี้ครับ
ต้นนี้
ต้นนาวินนี่ครับผมเมื่อกี้ครับ
อ๋อผมปะ
เนี่ยไล่ตามทางเนี่ยครับ
ค่อยแจ้ง
ผมว่าไม่ครับผมครับ ได้เลยครับ
ได้ตามที่พูดจำหน้าที่นะ
ครับ
แต่เดี๋ยวไลน์
แต่ผมรัก
มาพี่ไม่ได้บอกรักพี่ได้บอกรักพี่นะ <laughs> พี่ได้บอกว่าน้องรักว่าพี่ตามพี่สืบใช่ไหม
ได้ครับ
ว่า อันนี้ตรงนู้นลายนี่ใช่ไหมตรงลายเดี๋ยวไม่เปลี่ยนปี
ที่กวาดไปเลยครับลายนึงครับ
อ๋อซึ่งน้องพบอะ
ครับนี่พบตรงนี้ครับนี่
ซึ่งพบตรงนี้แล้วซึ่งไงซึ่งน้องพบซึ่งน้องไปเบะมาเกจ้าละนุ่งมาเนี่ย
ไม่ครับอันนั้นมันตั้งอยู่ตรงนั้นนี่เลยครับตั้งไงนี้มันน่าจะกิ่งออกมาจากต้นข้างบนนะครับ กิ่งมาจากต้นนั้นเนี่ยแต่ว่ากิ่งมาจากข้างบนลงมาด้านหลัง
ด้านหลังข้างด้านหลังข้างในส่วนนวลนะ
ครับ
ในส่วนเขานะ
ครับ
ซึ่งน้องไปเอาในส่วนมา
ไม่ใช่ครับคือว่าไอ้ที่ลายที่ตั้งอยู่ที่หน้ารั้วที่พี่กวาดเข้าไปมันตั้งอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นทางของพวกที่เขาเอามาเอา
โอ้มาลักกันนะ
ครับเพราะส่วนมากครับเพราะว่าทางนี้เมื่อก่อนเป็นต้นยางของผม
อ๋อ
ตรงนี้พอกวาดถึงมันก็ลงสบาย
อ๋อ
ครับมันกิ้งลงทางนี้ลงทุกปามผมประจำ
อ๋อ
ครับซึ่งบางทีถ้าผมมาผมก็มาตัดก็ผมเนี่ยเดี๋ยวปุ๊
อ๋ออ๋อ
เต็มเนี่ยครับ
อ๋อซึ่งก็แต่เดียวมันกลิ้งมาไงไปนี่กลิ้งในส่วนหรือว่าน้องเข้าไปในส่วนหรือว่าไม่
ไม่ครับ
อ๋อไม่ได้
ครับ
ไปที่ข้อคนพัก
ได้
โอเคแล้วเนี่ยเอาปาล์มยกปาล์มของปาล์มมาทีเลยก็ได้ ได้ก็
นี่เลย
ชอบคนนี้นะ เดี๋ยวลองเลยนะ
ครับพี่ทำได้ผมได้ไหม
ฮะไม่ได้ทำถ้าไม่มีย่าพี่ไม่ทำมีไหมย่า
มีครับ
ฮะไม่เอามาดึงให้พี่มาในกล่องดึงมาที่เบ็ดอ่ะฮะดึง
นี่
ได้แล้วมันเอาดึงมาลองดึงมานี่เลยปานเก็บไปเลย
เลยเลยก็ได้
ตีให้เก่งๆตีเก่งๆขาวๆนับขาวๆต้องใช้ไม้ใช้ไม้